อะไรที่ไอชอบที่สุดเพราะว่าดีไซน์ของมันจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยครับ O S O เห็นปะร้านค้ามันดูปุ๊บมันก็โอ้โหแล้วอะนะฮะมันก็คือโอ้โหรอเลยนะครับ O S O นั่นเองนะฮะก็คือร้านค้าโอ้โหรูปแบบไซส์ M นะครับที่ต่อมาครับไซส์ L ครับไซส์ L จะใหญ่หน่อยนะครับจะมีแบบพื้นที่เยอะนะครับแล้วก็สินค้าก็จะเยอะนะครับสัดส่วนของจำนวนสินค้าก็จะแตกต่างกันระหว่างไซส์ S M แล้วก็ L นะครับก็จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าที่ไหนเหมาะเรามาดูแผนต่อนะเราจะรู้ได้ไงว่าที่ไหนเหมาะเราจะไปตั้งทำเลเฉยๆสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราต้องรู้ให้ชัดว่าที่ไหนเหมาะครับนะฮะแต่ขอโทษด้วยนะครับมันอาจจะยังไม่มีแบบให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใน white paper แล้วกันนะครับเรามีการทำนะฮะถ้าคนพี่น้องอีสานนะรู้จักรถพุ่มพวงไหมครับ
รู้
รู้จักนะไม่รู้ว่าภาคใต้เรียกว่าอะไรนะฮะแต่มันคือรถที่ขายของอ่ะมีทุกอย่างให้ซื้อครับในรถแล้วก็ขับไปเรื่อยๆแล้วก็เงาะไม่จ้าเงาะไม่จ้าวันนี้มีหมูสับวันนี้มีอะไรเคยได้ยินใช่ไหมฮะเป็นประมาณนั้นแต่เราไม่ใช่แบบนั้นนะให้นึกภาพนะว่ามันคือรถนะแต่มันจะเป็นรถโอ้โหรถโอ้โหซึ่งตอนนี้นะครับเท่าที่เรามีการคุยกับ
โอ้ยรถโอ้โห
partner กันมานะครับน่าจะเป็นไปได้สูงมากที่เราจะใช้เป็นรถไฟฟ้า
ว้าว
วิ่งได้200กว่ากิโลครับ
โอ้โห
นะฮะโอ้โหเลยเป็นไงนะฮะเราจะทำร้านค้าครับที่เป็นร้านโอ้โหในรูปแบบของรถครับทำทำไมครับทำไปเมื่อมีการปักหมุดว่าเราจะตั้งสาขาที่นี่เราจะมีการส่งรถลงพื้นที่จำนวน2สัปดาห์ครับ
โอ้โห อืม
ก่อนที่เราจะ confirm การตั้งสาขาที่ชัดเจน
โอ้โห
ทำไมต้องทำอย่างนั้นครับมันต้องชัดว่าขายได้จริงครับ
ประชาสัมพันธ์
ถูกไหมฮะตั้งไปแล้วขายไม่ได้ต่อให้มันมีวัสดุมีอะไรทุกอย่างที่มันยกย้ายได้แต่มันก็มี fixed cost ครับแต่การเราเอาแค่รถลงพื้นที่ซึ่งไฟฟ้าชาร์จแบตแค่ไม่กี่สิบบาทครับวิ่งได้200กิโลมันประหยัดและ
อืม
save ค่าใช้จ่ายกว่าเรานำรถตรงนี้ลงพื้นที่จริงครับและสำรวจการซื้อขายจริงครับว่าคนในชุมชนนี้มีการซื้อขายจริงๆตามที่มีการสำรวจหรือไม่
อืม ใช่ใช่
ถ้ามีชัดเจนปักหมุด confirm เป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นสาขาจะลงไปตั้งในพื้นที่นี้ทันทีครับดีหรือไม่ดีครับการตลาดแบบนี้
ดี
ดีไหมครับเรียกว่าตัดความเสี่ยงออกมาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับและเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจของเราให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นี่คือสิ่งที่ Selection วางเอาไว้ครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นรถเร็วๆนี้นะครับผมนะคลิกครับทีนี้ครับ